J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูเมย์มีนิทานสนุกสนุกมาให้เด็กๆฟังอีกแล้วนะคะ นิทานเรื่องหมีน้อยจัดบ้านนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะว่าหมีน้อยเนี่ย มีตัวสีอะไรเอ่ยอ่ะเด็กๆดูนะคะ หน้าปกของเขาหมีน้อย มีตัวสีฟ้านั่นเอง อ่ะผู้แต่งนะคะก็คือคุณสุพันนีนามวงศ์นะคะ ส่วนภาพนะคะคือคุณสุทัศน์ ปาลมะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะไปฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ วันหนึ่งกระต่ายหูยาว กับลิงจ๋อชวนกันไปหาหมีน้อยที่บ้าน อ่ะเด็กๆดูนะคะว่าเจ้าลิงตัวเนี้ยเนี่ยมีตัวเป็นสีอะไรคะเด็กๆคะ ใครรู้ตอบคุณครูเมย์หน่อยเร็วอ่าเจ้าลิงตัวนี้นะคะ มีสีน้ำตาล แล้วก็มีกระต่ายน้อยด้วย แล้วกระต่ายน้อยเป็นสีอะไรคะเด็กๆคะ กระต่ายน้อยมีตัวสีขาว แล้วที่สังเกตง่ายๆเลยนะคะ มีหูทำไมเอ่ย มีหูที่ยาวมากๆเลย เจ้าลิงแล้วก็เจ้ากระต่ายนะคะ จับมือกันชวนกันไปหาหมีน้อย เมื่อถึงบ้านหมีน้อยแล้วนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก หมีน้อยอยู่ไหมจ๊ะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ เจ้าลิงจ๋อเคาะประตูถามหาเจ้าหมีน้อย เอ๊ะเจ้าหมี อยู่ไหมเอ่ย อุ๊ย ทำไมบ้านถึงรกอย่างนี้ล่ะ กระต่ายหูยาวพูด อ่ะเด็กๆดูสิคะ ข้าวของในบ้านของหมีน้อยรกมากเลย กระจัดกระจายไปทั่วเลยค่ะ อ่ะเด็กๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่รกเต็มอยู่ในบ้านเลย มีทั้งนม กระดาษทิชชู่ หนังสือ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเปลือกขนม แล้วก็มีฝาน้ำอัดลมด้วยนะคะ เด็กๆดูหน้าหมีน้อยสิคะ เศร้ามากเลย อ่า ฉันกำลังจะจัดบ้านอยู่จ้ะ หมีน้อยตอบ งั้นพวกเราช่วยนะจ๊ะ กระต่ายหูยาวกับลิงจ๋อพูดพร้อมกัน กะละมังอันนี้แตกแล้ว ทิ้งดีกว่า หมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของเก่าๆยังมีประโยชน์ อืม เอาไปทำอะไรดีนะ กระต่ายหูยาวพูด รู้แล้วรู้แล้ว ทำกระถางปลูกผักดีกว่า ลิงจ๋อบอก เอ แล้วทั้งสามก็ช่วยกันประดิษฐ์กะละมังให้เป็นกระถางปลูกผัก อ่ะเด็กเห็นไหมคะ นี่นะคะ เจ้ากระต่ายก็กำลังทาสีกะละมังอยู่นะคะ จากสีชมพูให้เป็นสีเขียว จากนั้นหมีน้อยก็เอาดินนะคะ มาใส่ในกะละมังที่แตก แล้วจากนั้นก็เอาผักนะคะ มาใส่ในกะละมัง แล้วผักก็เจริญเติบโตงอกงามเลยนะคะ เห็นไหม ถึงจะพังแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วย เอ๊ะ กระปุกกาวอันนี้กาวหมดแล้ว ทิ้งดีกว่า หมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของเก่ายังมีประโยชน์ อืม เอาไปทำอะไรดีนะ กระต่ายหูยาวพูด เอ๊ะ เอาไปทำอะไรดีนะคะ เด็กๆขารู้แล้วรู้แล้ว ทำกระปุกออมสินดีกว่า ลิงจ๋อบอก ว้า ขวดใบนี้ น้ำหมดแล้ว ทิ้งดีกว่า หมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของเก่ายังมีประโยชน์ อืม เอาไปทำอะไรดีนะ กระต่ายพูด รู้แล้วรู้แล้วทำใส่ปากกาดีกว่า ลิงจ๋อบอก อ่า ขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ทั้งลิงจ๋อกระต่ายหมีน้อยนะคะ ก็เอาขวดน้ำมาตัดนะคะ แล้วก็ทาสีให้มีสีสันนะคะ จากนั้นก็เอากระดาษมาตกแต่งขวดพลาสติกของเรา เป็นที่ใส่ปากกานั่นเองค่ะ นี่นะคะ เด็กๆเห็นไหม อ่า ขวดของเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย เอามาใส่ปากกาได้ด้วย ปี๊บอันนี้ก็เก่าแล้ว ทิ้งดีกว่า หมีน้อยบอก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ของเก่าๆยังมีประโยชน์ อืม เอาไปทำอะไรดีนะ กระต่ายหูยาวพูด เจ้าลิง รู้แล้วรู้แล้ว ทำบัวรดน้ำดีกว่า ลิงจ๋อบอก อ่ะดูสิคะ เขาเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างคะเนี่ยเด็กๆคะ มีทั้งปี๊บ หมีน้อยถือค้อน ส่วนกระต่ายหูยาว ก็ถือหลอดเต็มมือไปหมดเลย แล้วทั้งสามก็ช่วยกันประดิษฐ์ปี๊บให้เป็นบัวรดน้ำนะคะอ่ะเด็กๆเห็นไหม มีทั้งบัวรดน้ำ มีทั้งกระมังที่เอาไว้สำหรับปลูกผัก แล้วก็มีทั้งขวดพลาสติกนะคะ ที่เอาไว้ใส่ปากกาดินสอ แล้วก็มีออมสินด้วยจากขวดกาว สามารถหยอดเงินได้นะคะ อ่า โอ้โห จัดบ้านเสร็จแล้ว ดูสิ ไม่ต้องซื้อของมาตกแต่งบ้านใหม่เลย ทำให้เหลือเงินไว้หยอดกระปุกออมสินอีกด้วย หมีน้อยบอก ถ้าเรานำสิ่งของที่มีอยู่กลับมาใช้ใหม่ เราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อ แล้วก็น่าภูมิใจด้วย กระต่ายหูยาวพูด แล้วเด็กๆล่ะ อยากประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้เหมือนพวกเราบ้างหรือเปล่า อืม เอาไปทำอะไรดีนะ อ่า เด็กๆคะ จากนิทานเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ ได้ข้อคิดอย่างไรบ้างเอ่ย ไหนบอกคุณครูเมย์หน่อยสิคะ อ่า นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็คือสอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักพอเพียงนั่นเองนะคะ เมื่อมีสิ่งของที่ชำรุดแล้วนะคะ เราสามารถนำกลับประดิษฐ์นะคะ มาเป็นสิ่งของใช้ในบ้านใหม่ได้นะคะ สามารถทำให้เกิดประโยชน์มากมายเลย อย่างเรื่องนิทานที่คุณครูเมย์เล่าให้เด็กๆฟังนะคะ พี่หมีนะคะ ได้ทั้งกระมังปลูกผักใหม่นะคะ ได้ทั้งขวดออมสินจากกาว แล้วก็ได้ที่ใส่ปากกานะคะ จากขวดน้ำ แถมยังได้อะไรอีกนะคะ เด็กๆค่ะ ได้อะไรบ้างคะ อ่า พี่หมีก็ยังได้ที่บัวรดน้ำใหม่ด้วยนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆต้องรู้จักประหยัดแล้วก็อดออมนะคะ ถ้ามีสิ่งของหรือว่าของเล่นชำรุดนะคะ เด็กๆก็สามารถเอามาซ่อมแล้วก็ปรับเปลี่ยนประดิษฐ์เป็นของเล่นชิ้นใหม่ได้นะคะ เด็กๆอย่าเอาทิ้งนะคะ แล้วก็ร้องให้ให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นนะคะ จะเกิดการสิ้นเปลืองนะคะ แล้วทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เงินหมดเลย แล้วก็ไม่มีมาซื้อของเล่นให้เด็กๆใหม่ หรือว่าส่งให้เด็กๆเรียนหนังสือนั่นเองนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เด็กๆรู้ว่าให้เด็กๆช่วยกันจัด แล้วก็เลือกของใช้ในบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะคะ มาตกแต่งใหม่ นอกจากบ้านจะเป็นระเบียบแล้ว แล้วก็ยังจะสะอาด น่าอยู่แล้วนะคะ เราก็ยังจะได้ของใช้เพิ่มอีกด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ อานิทานเรื่องนี้สนุกกันไหมเอ่ย อ่านิทานเรื่องนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเด็กๆชอบนะคะ เด็กๆก็ตั้งใจฟังด้วยนะ อย่ามัวแต่ดูการ์ตูนล่ะ ถ้าเด็กๆดูเด็กๆฟังนะคะ เด็กๆก็ทำตามแบบนิทานก็ได้นะคะ
อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่ฟังนิทานจบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ของนะคะ จากสิ่งของเหลือใช้นะคะ เด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่าเด็กๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูนะคะ จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ จากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ นั่นก็คือขวดน้ำนั่นเองนะคะ ที่ คุณครูเมย์เนี่ยได้ดื่มน้ำหมดแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะประดิษฐ์ขวดน้ำ ออกมาเป็นอะไรนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกระดาษนะคะนี่นะคะ กระดาษสีขาวหรือว่ากระดาษสีก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านคุณครูเมย์เนี่ยมีกระดาษเป็นสีขาว เดี๋ยวคุณครูเมย์ มาระบายสีกระดาษทีหลังเพื่อแต่งเติมสีสันนะคะ แล้วก็มีกรรไกร มีคัตเตอร์นะคะ มีสกอตเทปนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์เนี่ยจะพาเด็กๆทำ ออมสินจากขวดพลาสติกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆมาตกแต่งขวดพลาสติกให้น่ารักนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะมาระบายสีกระดาษก่อนนะคะ เนื่องจากว่ากระดาษของคุณครูเมย์เป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าคุณครูเมย์อยากให้มีสีสันนะคะ คุณครูเมย์จึงใช้สีนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะลงสีก่อน ลงให้เต็มกระดาษเลยนะคะเด็กๆค่ะ
ลงให้เต็มเลยนะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ระบายสีกระดาษกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะก็ได้ตัดกระดาษเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะมีกระดาษอันนี้นะคะทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะก็จะประมาณสิบสองเซนนะคะนี่นะคะสี่เส้น ความยาวนะคะก็ประมาณสิบสองเซนกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเด็กๆทำได้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะประมาณ สิบ สองเซนเช่นกันค่ะนี่นะคะก็คือนี่นะคะความยาวสิบสองนะคะส่วนความกว้างก็ประมาณห้าเซนนะคะเด็กๆค่ะ นี่ที่คุณครูเมย์ตัดไว้นะคะแล้วก็มีวงกลมนะคะนี่ค่ะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามา ประดิษฐ์กันเลยนะคะเด็กๆค่ะเริ่มจากนะคะคุณครูเมย์นะคะนี่นำขวดน้ำมานะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะนี่ที่เราวัดกันนะคะ ติดลงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามา ติดกาวกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะ หากไม่มีกาวนะคะใช้กาวสองหน้าก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ กาวสองหน้านะคะ แล้วเราก็ทาตรงนี้นะคะเพื่อปิด อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะอ่านี่เราก็ได้ นี่นะคะเราก็รอให้มันแห้งนะคะเด็กค่ะเราก็รอก่อน นี่นะคะเราก็รอให้มันแห้งค่ะจากนั้นนะคะเราก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาม้วนเส้นนี้กันนะคะเด็กๆค่ะ ม้วนแบบนี้เลยค่ะเด็กๆนี่ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะที่คุณครูเมย์ ตัดเอาไว้นี่นะคะ นี่นะคะม้วนม้วนเอาไว้นะคะ เราก็ค่อยๆม้วนไปนะคะม้วนให้มันตรง นี่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเด็กๆทำกิจกรรมประดิษฐ์ออมสินได้นะคะ อ่าจากนั้นค่ะเราก็ทากาวนะคะเพื่อ อ่านี่นะคะเราก็ได้แล้ว จากนั้นนะคะเราก็ทิ้งไว้ ให้แห้งค่ะนี่นะคะ เราต่อไปกันเลยค่ะทำให้ครบทั้งหมดสี่อันนะที่เรา เตรียมกันไว้นะคะนี่ค่ะม้วนเลยค่ะ นี่นะคะม้วนไว้แบบนี้ค่ะ อ่าเหมือนเดิมค่ะเรามาทากาวนะคะ อ่านี่ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะก่อน ก็ค่อยม้วนนะคะ อ่าแล้วก็เริ่มค่ะทากาวนะคะ นี่นะคะแล้วนะคะอันนี้อันสุดท้ายค่ะม้วนนะคะ ก็ม้วนไปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยม้วนนะคะ อ่านี่ค่ะค่อยม้วน อืม กาวแล้วก็ให้แน่นค่ะ อ่านี่นะคะเราก็ทิ้งไว้ให้แน่น ให้กาวแห้งนะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเจาะรูกันนะคะเด็กๆค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราวาดกันก่อนนะคะเพื่อจะง่ายต่อการเจาะนะคะ อ่านี่นะคะเมื่อเราวาดได้แล้วนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์ค่ะอ่าขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นคนเจาะให้นะคะ นี่นะคะเจาะลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะ อ่าเอากระดาษออกก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเรามาเจาะรู นี่นะคะ นี่นะคะเด็กค่ะค่อยๆเจาะ ขั้นตอนนี้เด็กระวังนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นคนเจาะให้เด็กนะคะอ่านี่นะคะคุณครูเมย์ก็เจาะได้แล้วนะคะอ่าเมื่อเจาะได้แล้วนะคะนี่ จากนั้นนะคะอันนี้เรามาพลิกมาด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาจุดตำแหน่งนะคะที่เราจะเติมขากันนะคะเด็กๆค่ะ จุดเติมตรงนี้ อ่านี่นะคะ เราก็เอาที่เราม้วนนะคะนี่ ติดลงตรงนี้เลยค่ะเริ่มจากเอากาว กาวลงไปนะคะ ค่ะแล้วก็ติดลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งสี่จุดเลยที่เราเตรียมเอาไว้ นี่นะคะแล้วก็จะได้ขาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรารอให้แห้งนะคะ นี่เรามาใส่ตรงนี้กัน นี่ทากาวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดนี่นะคะกลมๆตรงนี้ ลงไปนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะเราก็ได้เติมขาแล้วนะคะแล้วก็ได้เจาะรูเสร็จแล้วนี่ค่ะแล้วเราก็ได้ ใส่หน้าแล้วนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาตกแต่งหน้าตากันนะคะเด็กๆค่ะเริ่มจากนะคะคุณครูเมย์จะใส่กาวตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะติดตาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สองข้างเลยนะคะ นี่นะคะสองข้างแบบนี้เลย อ่านี่นะคะ จากนั้นค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาเติมหางกันค่ะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะเราก็ได้หาง เจ้าหมูแล้วนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะออมสินของเรานะคะจากขวดพลาสติกเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันค่ะเด็กๆค่ะ ตกแต่งข้างหน้านะคะ อ่านี่นะคะ อ่านี่ค่ะ อ่านี่เด็กๆค่ะเราก็ได้ออมสิน พี่หมูแล้วนะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะที่สามารถ ตั้งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะแล้วก็สามารถหยอดเหรียญได้จริงๆนะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมนี่นะคะเหรียญเราก็อยู่ในนี้ นี่ค่ะหน้าตาของเจ้าหมูของเรา นี่นะคะ นี่ค่ะ ตั้งได้ด้วยนะคะ นี่มีขานี่นะคะ ตั้งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆขานี่นะคะ เราประดิษฐ์สิ่งของนะคะจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ หรือว่าสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ นี่เด็กๆค่ะให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการสามารถนะคะเป็นที่ออมเงินหรือว่าเก็บเงินได้นะคะเด็กๆขาแล้วก็สามารถตกแต่งตั้งโต๊ะให้สวยงามได้นะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะออมสินพี่หมูของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆขา ขั้นตอนนะคะอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ยากเลยนะคะเด็กๆขาเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเด็กๆทำได้เลยนะคะ ออมสินพี่หมูนะคะ หรือว่าเด็กๆจะทำเป็นรูปแบบอื่น หรือว่าตกแต่งแบบอื่นก็ได้นะคะเด็กๆขาไม่ต้องทำตามคุณครูเมย์ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำแบบคุณครูเมย์ก็ได้นะคะ คุณครูเมย์ ไม่ว่าเลยนะคะ นี่คุณครูเมย์ก็ได้ประดิษฐ์เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเด็กๆขา นี่นะคะเด็กๆขาหากเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมส่งผลงานน่ารักน่ารักนะคะ มาให้คุณครูเมย์ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะรอชมนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ วิธีการ รักษาสิ่งของนะคะ แล้วก็รู้จัก สิ่งของนะคะที่ไม่ได้ใช้นำให้เกิดประโยชน์นะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ได้พาเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ออมสินหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆค่ะนี่ค่ะออมสินหมูของเราน่ารักไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ